เมื่อผมสุ่มห้องไปเล่นกับคนในแชทโลก แต่เขาจะพาผมไปกรียนคนในโหมด 4v4 แต่ดันเจอวัยรุ่นซ้ำศพ เหตุการณ์จะเกรียนจะฮาขนาดไหนไปดูกันครับ
อย่าซื้อปืนอย่าซื้อปืนอย่าซื้อปืน อย่าซื้อปืนยืนยืนยืนเออยืนเออ
เฮ้ย
ยืนยืนติดกันยืนติดกัน
ยืนงงอยู่ในดงตีน
ยืน เออมายืนมายืนมายืน ยืนอย่างเงี้ยยืนอย่างงี้นั่ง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 ด้วยนั่งนั่ง นั่งลง
เยสอาจารย์มีนี่ด้วยว่ะ
เออเออไม่ต้องถือปืน อยู่นี่แหละ
เย้ จะตายไหมวะ
เออไม่เป็นไรหัวร้อนไม่ไหวเลย ไหนว่าในคนยิงเรียกดิ พอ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  พอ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 อยู่นิ่งอยู่นิ่ง มึงนั่งดิมึงไม่รู้เรื่อง โอเคพี่หรอก ขยับมา เป็นแถวเป็นแถวเป็นแถว ไม่ต้องละไอ้เหี้ยตายวงไปเถอะ อยู่นิ่งอยู่นิ่งให้มันรู้ว่าเสียแบบไม่มีใครขยับอ่อนให้มันสาดตาอ่อน อ่อนให้มันสาดตาเอ้ยมันไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึง นั่งเฉยๆเดี๋ยวมันก็มามันรู้แล้วมันรู้แล้ว นั่งเฉยๆเลยพี่นั่งเฉยๆเฮ้ย มึงจะแอบเพื่อ วงก็ยังไม่ขึ้นเลยเพื่อน เฮ้ยพี่มันนี่ดิ
<laughs>
โอ้ แต่ละคน เหมือนไม่มีหูเลย มาอยู่นี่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 ดีกว่ามาอยู่นี่ดีกว่าเออ อยู่เป็นแถวเป็นแถวนั่นแหละนั่งนั่ง
เอ้ยมันขึ้นบ้านว่ะ
เออเงียบเงียบเงียบ พอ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 
มันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว ใครโดนยิงคนแรกคนนั้นไม่คนนั้นโชคร้าย ใครดาวคนแรก
<laughs>
อย่าเดี๋ยวเอ้า เอา เอา เนี่ย เนี่ย
ใครโดนยิงคนแรกอ่ะ
โอเคโดนยิงคนแรก โอ้ยพี่ดูเรื่องดูเรื่อง
เรียบร้อย
ดูเรื่อง
เรียบร้อย
ดูเรื่อง
แต่คนเจ็บ ตายเรียบร้อย
เยี่ยมเลย
Double kill.
อะไรทำไมพี่อยู่นิ่งโอ้ หายแล้วทีนี้ เออคนไหนจะพูดอ่ะ โอ้แล้วนี่พี่ต่อตัวกัน นั่งเป็นสองสอง ทางนี้เออเดี๋ยว เดี๋ยวมึงรอให้วงหายก่อนเฮ้ย ไอ้ยี่ข้างๆอีก
ทำไมเพื่อนเสื้อขาวอ่ะมาดำอ่ะ
ไม่รู้ มานี่มานี่
ทำไมชุดเดิมเพื่อนเสื้อขาวอ่ะ
เออไอ้ควายมึงนั่งดิ
ทำไมชุดเราสามคนมันสีดำอ่ะ
พี่ไฟเบรกมั้ง กดไอ้มึงนั่งดิไอ้เหี้ยวะ นั่ง
นี่นี่นี่
เฮ้ยพอพอถ้ามันยิงไปมันยิงไปเลยพอไปเลยตาสุดท้ายละอ่อนให้มันไป
เออเรียบร้อย
Triple kill.
เด็กอะ นะ
ไอ้เสื้อส้มทำศพไอ้กะหรี่อ่ะ
มีแต่ skill ลิง
ไอ้สตอรี่เยส
พี่มาตัวหนึ่งมาพี่มากับผมตัวหนึ่งไปสองสอง พี่เบอร์สี่มาดีพี่เบอร์สี่เออ
First blood.
เอาละ
มาเล่นเหลือสองตัวมาดิเหลือตัวเดียว เชี่ยกูไม่มีคิวไม่มี damage เลย
ไอ้ผู้หญิงนั่นอยู่ไหนปะ
ยิงได้ทั้งศพ ยิงได้ทั้งศพไปเลยยิงได้ทั้งศพไปเลย
Double kill.
ทั้งศพทั้งศพ
50ไปดิ
First blood.
Double kill.
ชนะชิว
มันนอนยิงเลย
Double kill.
รถส้มอ่ะ รถส้มมันนอนยิง ไม่ได้เลย
ตัวสไนตัวทีมนะ
ชุบตัวเอง ชุบตัวเอง
โอ้โหแตก โดน142เจ็บหนักเลยโดน142เฮ้ยหลังตัว
First blood.
โดน142พี่
เฮ้า ตายแล้วเหรอ เม็ดเดียวเองนะ เข้าหัวเต็มเต็มกระบาลแยก เฮ้ย หัวแตก
Double kill.